เพราะเขามีพรบ อุทยานแห่งชาติเดิมทีมาตรา 22 ให้อำนาจ อธิบดีให้หัวหน้าอุทยาน สิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาในอุทยานแห่งชาติ สามารถรื้อถอนทำลายออกไปเสียให้คงสภาพคงเดิม เพราะนั้นคุณชัยวัฒน์เขาทำถูกต้องแล้วถ้าไปทำที่โดน157ผมยิ่งกว่าคุณชัยวัฒน์อีกผมรื้อทุบทับลานยิ่งกว่านี้แล้วทรัพย์สินไม่รู้กี่ร้อยล้าน ก็แจ้งดำเนินคดีผมเป็นสิบๆคดี มันมีมาตรา 22 คุ้มครองอ่ะคุณชัยวัฒน์เขาก็ประกาศตั้ง2 ครั้ง30 30ให้รื้อถอนรื้อถอนคุณก็มารื้อถอนนี่ คุณก็ยืนยันว่าที่คุณเขาถามว่าคุณเลิกพระราชกิจการอย่างเขาใหญ่ คนละกระทรวงคนละฉบับตราบใดยังไม่มีเลิกยกเลิกพระราชกิจการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่คุณกัน 30,000 ไร่เขาก็ยังเป็นอุทยานถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ว่าใครทั้งนั้นเข้ามาในพื้นที่ทำผิดวัตถุประสงค์มันโดนจับกุมนั้น
แจ้งความดำเนินคดีแบบนี้คำว่าแก้เกี้ยวเนี่ยหมายความประมาณอย่างไรฮะท่านดำรง
ก็คือแจ้งว่าเหมือนว่าของข้านะที่ของข้านะเราทำตามปฏิบัติตามหน้าที่เพราะเป็นที่สปก.ไอ้ใช่ไอ้ที่สปก.นั่นมันแค่มีพระราชกาประกาศทับแต่คุณมีเงื่อนไขไงเงื่อนไขคุณไม่ปฏิบัติตาม2533เมื่อที่ผ่านมา30 ปีเขาก็ปฏิบัติกันมา คุณเพิ่งจะมายกเลิกปี64เนี่ยไอ้ที่ว่ามีการแก้ไขระหว่างการกระทรวงเกษตรกรปลัดกระทรวงประธานระหว่างกรมป่าไม้สปก.มีอยู่4 ข้อ5 ข้อเขาก็บอกแล้วชัดเจนเลยที่ปฏิบัติกันมา30 ปี พื้นที่เป็นป่าต้นน้ำลำธารห้าม พื้นที่ที่มีความลาดชันเกิน 35% ห้ามพื้นที่ที่เป็นป่าอนุรักษ์ตามกฎหมายเช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาป่าเขตห้ามล่าอะไรเนี่ยห้าม และอันสุดท้ายคือที่ป่ากรมป่าไม้มีเงื่อนไขผูกพันสัญญาต่างๆเช่นสวนป่าสตก.สปต่างๆเนี่ยเรื่องสัมปทานอะไรต่างๆที่กรมป่าไม้ให้เอกชนเช่าเนี่ยอันนี้คุณต้องการออกอันดับแรกเลย และข้อที่5เขาบอกต้องตั้งอนุกรรมการระดับจังหวัดโดยมีป่าไม้เป็นอนุกรรมการด้วยเวลาสปก.ไปสำรวจที่ไหนที่ไหนที่ไหนลุกล้ำเข้ามาใน4 ข้อเนี่ยคุณจะต้องกันออก โดยอนุของจังหวัดจะต้องกันออกแล้วถึงจะมอบให้สปก.ไปประกาศมีราชกิจการทับได้ แต่ที่ผ่านมาคุณรีบประกาศเนี่ยสมัยนั้นการเมืองมาก็จะรีบไปรีบมารีบไปทับหมด ไอ้เขาใหญ่เนี่ยประกาศ3 อำเภอทับสีคิ้วสูงเนิน ปากช่องก็ทับไปพื้นที่ด้วยคราวนี้ไอ้การแยกพื้นที่ดินเนี่ย พัฒนาที่ดินเขาก็ไปเอาข้อที่3คือว่า ลาดชันต้องไม่เกิน 35% ไอ้ตรงนี้อาจจะไม่ถึง 35% แต่ลืมไปว่าเป็นป่า ก็ไปเขียนแผนที่ขีดนะกูกันออกกันออกกันออก 30,000 กว่าไร่ ไอ้เนี่ยมันไม่เกิน 35% แต่ไม่ดูสภาพพื้นที่เป็นป่าไม่เป็นป่านะเข้าใจไหม ก็กันออกไป
ครับ
ก็ไปบอกว่าอันนี้กันให้ปฏิรูป คือปฏิรูปมันประกาศทับอยู่แล้ว แต่แทนที่จะต้องคืนนะตามระเบียบของกรมป่าไม้สปก.ตกลงอันไหนเป็นป่าเนี่ยคุณต้องคืน
อืม